สวัสดีครับ ที่เห็นบินว่อนๆอยู่นี่นะครับกระพือปีกเร็วๆนี่นะครับ ก็คือผีเสื้อชนิดหนึ่งมันเป็นผีเสื้อที่ค่อนข้างใหญ่ ผีเสื้อชนิดนี้เราเรียกมันว่าผีเสื้อถุงทองครับ ผีเสื้อถุงทองเนี่ยมีอยู่ที่พบในประเทศไทยนะก็มีอยู่ประมาณ 3 ชนิดก็คือ ผีเสื้อถุงทองป่าสูง ผีเสื้อถุงทองปักใต้ แล้วก็นี่ผีเสื้อถุงทองธรรมดาครับ มันเป็นผีเสื้อที่พบ ได้ยากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น แมลงที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะว่าสีสันมันสวยงาม ปีกคู่หน้าสีดำ ปีกคู่หลังสีเหลืองนะครับ มันเป็นแมลงที่ตัวใหญ่ก็เลยแบบจะถูกจับถูกเอาไปสตาฟนะครับเป็นที่ประดับ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นแมลงที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ แต่มันเป็น แมลงที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติ เพราะว่ามันจะ เขาเรียกอะไรออกไข่แล้วก็เป็นหนอนเนี่ย มันจะต้องมีอาหารของมัน อาหารของมันก็คือต้นกระเช้าสีดาครับ อันนี้ผมพบในบริเวณบ้านของผมที่จังหวัด Cholburi นะครับ ก็พบอยู่ตัวหนึ่งมันบินว่อนอยู่ที่ดมดอกแก้วอยู่ ก็นอกจากเพราะว่าแถวนี้เนี่ยก็จะมีเถาตำลึงไงฮะ มันก็จะ หนอนมันก็จะเกิดที่ต้นตำลึงได้นะครับ การกระพือปีกของผีเสื้อถุงทองธรรมดาเนี่ยจะกระพือปีกเร็ว แต่ว่า กระพือปีกเร็วเหมือนนกก็เลยเรียกว่าGolden Birdwing นะครับ ก็คือปีกเหมือนนกบินกระพือปีกเหมือนนก แต่ว่าการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ช้านะครับ ก็มีสีสันสวยงาม ผีเสื้อถุงทองธรรมดา บินจากดอกโน้นไปดอกนี้ อายุวงจรของไอ้ผีเสื้อถุงทองเนี่ยนะครับ ก็อยู่แค่ 11-15 วันเท่านั้นเอง ตอนช่วงที่เป็นตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับ อายุก็ไม่ยืนมากนะครับ ก็จะมีในช่วงที่เป็นไข่แล้วก็เป็นหนอนนะครับ หนอนเนี่ยมันก็จะมีพิษ มีคัน ถ้าเกิดว่าเราไปจับถูกต้องตัวหนอนนะครับ ผมก็ไม่ได้เห็นตัวหนอน ก็ไม่ได้ถ่ายรูปตัวหนอนมาให้ดู เอาเป็นว่าดูลักษณะการบินของ ผีเสื้อถุงทอง ถ้าเราเคยเห็นเนี่ย เวลาเราไปตามป่าเนี่ยก็จะเจอนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เจอที่ป่าครับ เจอที่บ้าน ผีเสื้อถุงทองธรรมดาครับ ผีเสื้อถุงทองธรรมดาตัวผู้จะมีลักษณะที่สวยงามกว่าตัวเมียครับ มันบินชมแต่ดอกแก้วกับดอกเฟื่องฟ้าบินมาไม่ถึงดอกกล้วยไม้ครับ อันนี้ก็เป็นเอื้อง มัจฉาชมพูครับ ก็ผีเสื้อบินมาไม่ถึงสวยงามทีเดียวนะครับ มัจฉาชมพู ก็เอาความรู้เรื่องผีเสื้อถุงทองมาฝากนะครับ เผื่อว่าเห็นมันบินอยู่แล้วสงสัยว่ามันคือผีเสื้ออะไร สีสันมันสวยงามครับ ผีเสื้อมันมีดูมีอิสระเสรีดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มั่นคง จวบจนที่ว่ามืดพลัน
มีกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งมาฝากนะครับ ดอกสีเหลืองสวยงามอันนี้ก็คือเอื้องคำครับ เอื้องคำก็เลี้ยงง่ายครับ เป็นไม้พื้นเมืองครับ นี่ปลูกติดไว้กับกอขอนไม้ ฤดูออกดอกก็ประมาณเมษายนนะครับ อันนี้ก็สวยงามเลี้ยงง่ายครับ ถ้าสนใจพันธุ์ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จวบจนน้ำมาท่วมพื้น โลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวา จวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวา รักตราจิตตรึง รักตราจิตตรึง